ไปแนวไปลำปาง เจ้า
อืม
ครับนี่บอก
เด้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 ใส่
พร้อมแล้วจ้าเพื่อน
นั่นเด้
ๆยิงตรง
โอ้ยเอากระต้ามาให้ข่อยส่องก่อนแน่สะใจ
เดี๋ยวคอยสิเก็บของที่หลังดอกคอยก็สิงมงัวงมงัวแถวๆนี่แหละเอาได้หลายอันและติ
โอ้ย
ต้องเอาแนวขวด เดี๋ยวค่อยเคลียร์คนละเขาเข้าไปแล้ว มาเด้อจ้าเพื่อนๆ
อันไปล่ะ
เวลาคุยโทรศัพท์ก็คุยเพราะแค่เวลาคุยถึงผัว
โอ้ตอบไม่ได้เหรอ จ้า เขาบอกว่า ตอนนั้นมาเก็บ
จ้าเพื่อนๆพอแล้วนะคะ มันนี่เป็นตะลุ่นอยุจ้านี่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 
ทะเบียนรถปัดน้องได้
อืม เขียนแล้วนะคะเพื่อนๆพอแล้วจ้า ท่านได้เห็นอยู่ เออดิน ดินนุยซุยซุยจังซี่นี่แม่ อยู่ลำปางดินแข็งขูดก็บ่เข้า นี่ขวดดินพุ่งจากเลย พออีกไป เรื่อยๆ ยายน้อยบ่ทันได้เห็ดพอสิบดอกอยู่ อยู่ล่างเพีย แต่สาวๆยายน้อยก็มองบ่เห็นเด้ มาสิมาหาเห็ดร้อยพี่น้อง บ่พอเห็ดร้อยดอกมีแต่ฮอด มีแต่ได้ขวดอย่างเดียว บ่เจอเลยลูกร้อยเนี่ย เขาบอกให้พ่อลูกร้อยแล้วให้คุยต่อไปว่าสั่น เห็นบ่บุ ยายน้อยก็หั่งตาบ่ดีเด้อเพื่อนเพื่อนเอ้ย แว่นตาก็หักเบิด ใส่ล่ะ สามไหนเท่านี้ติ ได้สามแก่น เสียงยายอ่อนอยู่ฟากเขาทั้งนั้น เพื่อนฉันเก็บเอาเก็บเอาเลยเพื่อนเพื่อน เออเออ
ให้แต่ร้านโทรมาถามเลยว่า
ใครกับแก้ใครกับแก้ยายอ่อน พูดละ ยายอ่อนคนดวงดีไปขี่กับพ่อเฮ็ดเด้อ
โอ้ยคักเนาะ เอ็ด
โถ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 
สิบสองลูกเอ๊ะ
โอ้ ดวงไผ่ดวงมัน
แมงเนี่ย แมงนี่ พี่ออน